สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ก็สวัสดีครับบ้าวดำครับ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่เพิ่นทางที่ไว้ให้เนี่ย ที่พาตึกสะดุ้งร้องเบิ้งค่ะมาดักหม่องปลาลงดีๆปีนั่นน่ะเนาะเถอะเนาะ
อืม
แต่ว่าพอปีหลายๆปีมานี่กกน้ำขึ้นหลายค่ะบ่มีคนมาถางมื้อนี้แม่เรามาถางเราก็เลยมาแวะเล่นน้ำเราค่ะ มาแวะเล่นน้ำเราแล้วเราลองบอกว่ามาลองตึกนี่ลองเบิ้งเพิ่นดูเพิ่นไปเฮ็ดท่านไว้หมดดอก มองเลยเขาไปง้อยน่ะแม่นของเพิ่นหมด อืม อ่าลองเบิ้งเอาพ่อแม่ข่อยสว่างใส่คอพอดีบ่ล่ะเนี่ยบอม
ยก
วันดีดีปลาน่ะเป็นตะหมาอีดีดิ
มีบ่
ยายถ้าสะดุ้งขาดแค่นั้นล่ะพุ่นน่ะปลากระจกน้อย พุ่นน่ะดูค่ะ
อืม
บอนดีอยู่เนาะอยากได้ปลาซิวนี่นะไปหมกนี่
อืม
ปลาซิวกับมีอยู่ อันนี้ดังไม่ไหมกับม้ามือที่ว่าซื้อสะดุ้งแม่หันละเนี่ย
เห็ดเกี่ยวมาเที่ยง กำลังสิลื้อไม้
อืมขายอย่างไร
กระจก ไป
ตกมื้อแลงสิมาว่าซั่น
มายังเมื่อคืนน่ะ
แม่น
อืม อืม ปลากระจกค่ะอยู่นี่นะ
อยู่พุ่นมันได้ปลาขาว
ไปหาไปเอาปลาขาว
ไปครับ
ขาวม่อน
นะขาวมนเนาะ
แม่น เอ๊ะ
ยกเลย
อืมอืมอืม
กระจกล้วน
โอ้ โอ้ ดูพี่น้องอย่ามาใส่เถอะ
ๆนี่
เฮ็ดได้หลายแล้วดิล่ะเนี่ยเฮ็ดแห้งไว้น่ะ
แล้ว
ไปครับ
ใส่นี่มักยกเก้าศอกคุณเนี่ย
ไปเถอะ
เดี๋ยวเป็นเอ็นคุณนี่เนี่ย
จังไดลั่นหนา
อืม บ่เก่าอันมี
ท่านมัน
มีขันอยู่บ้านอยู่เอานั่นมาใส่ก้อนก็ได้
ไปครับพี่น้อง
นั่นตากแดด
หมาหมายเก่านี่ดูพี่น้องหมายมานเขาเนี่ย ไม้นี่จะได้ปลาขาว พันได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าบางหันยกเป็นตาหาวอยู่ดิปลาขาวของ อ่าได้ค่ะ ยกสะดุ้งพี่น้อง คนละปากทอเลย เขาปะน่ะปลาขาวค่ะ อันนั้นไอ้ปูอันนี้นี่จะมีปลาขาวพี่น้องสองตัว กำลังไหลงามอ่ะ
กำลังพอดีจะลงเนาะ
อืมปลากำลังจะพอดี ขาวหมาอยู่ค่ะแต่ละตัวสองตัว อืมทุกมือให้ยกสามเซนตัน คือสะดุ้งน้ำเล้า อันนี้ยกก็ได้ปะเนี่ย
สะดุ้งผู้พังบันเบิดมันเขายกสะดุ้ง
อืม น่ะมาปะ
เกิดที่หมันก็ผู
<laughs> เดี๋ยวจะปูปูกับเมื่อดองพอดีตัวเนาะ
อืม
มันเอาเนาะ
นะ
มันแบบปู
ปูเริ่มมันแล้วเด้ค่ะ เขาเพิ่นก็เกี้ยวเหมือนละ เกี้ยวเขาแล้วไปเนี่ยแม่
มันนกปลาขาว
ขาวสวดมาเป็นมูเป็นมูในกับไผเนาะ
อืมมันมีหรอก
ปีนี้คือมาเป็นยังสี่ที่มาเด้อค่ะยกสะดุ้งพี่น้องออกจากป้าเห็ดกับมายกสะดุ้ง ดุ้งกับมันมามันกับไผเนาะไอ้คืออะไรก็เสริมหาวนี่กับไผ เดี๋ยวมันเข่าของเขาเนาะ
มันยังอยู่ไกลตัว
บ่อนบุ๊บจ้วงสะดุ้งเลยเพราะยังบ่เข่า อืม
นี่ยก
มองแม่ว่านี่บะ
อืม
อืม
มันรู้จัก
บอลมันแล้ว
นี่
บ่หอดที่
นี่ บ่ฮอดบ่
โอ้หอดแล้วนะ
หวัดแล้ว
ไปยังไปยังว้าย
ปลาบูใหญ่
หวัดแล้วบอกแล้วหวัดแล้ว
ฮอดละอีหลีดูพี่น้องช็อตเด็ดค่ะ อืม
บัวมาบ่
อืม บูปะบูปะบ
คูรับ
แสดงว่าบ่อนนี่ปลาบูบ่สนะก่อน
จักแล้วมันบัวมาสนุเอากันนะสันเขาอีหลี เอาเขาปะ
ของใส่ใส่แม่มาบ้อนอยู่ใกล้ๆกับแม่ยกมันคือว่าเขาเลยเนี่ย
เออ
ตั้งบักหลาย
คุณน่ะ
วันนี้พันได้สองโลสั่น มือมันได้เท่าไหร่ที่มือ
อืมขาวพี่น้องเก็บ
ป้านาไปขายแล้วนี่
ชัดเด็ดอัน
ไปขายแล้วสองโล
ได้เข่าแล้ว
จะมียังหันเอาไว้ให้พ่อไปขายให้ สั่น
นวดเขาปะ
หน่อยให้ดูหน่อย
กูเดี๋ยวเต้นอยู่ไหนบุน่ะ
อ้าวคุณน่ะ โอ้ยลงมาไหมลงมาไหมปลาขึ้นเสยดิเนี่ยปลากระพิษฤดูไปกระพิษคู่พิษย้ำไปแล้วล่ะ
อืมแม่น
ปลาขึ้นเสยที่จริงย้ำปลาลงนี่เนี่ยพี่น้อง
แม่ ถึงเขาวะ
เขาบ่เขาบ่ หาบ่ ฮะนั่น
เขาอยู่
ตกใจหมด
ไงหมด
เพราะว่าบนบวยมาเด้
อืมเข้าปะโถพี่น้อง ซ้ำนี่กับมวลละค่ะคนตึกสะดุ้งนะคือแม่แล้วเนี่ยมายกหาสมงในป่าตัวหนึ่งเพิ่นก็ดูมาดินะ เมื่อวานนั่นยกหาสมงในป่าตัวหนึ่งก็ยังมาพากันห่านเนาะค่ะอันนี้คือใจรักอีหลีคือแม่อวยที่ว่าแล้วนั่งย้อนล่ะแล้วก็มา มาอยู่ในป่าผู้เดียวโลดค่ะหมดมือหมดเว้น
มือนั่นน่ะ
เข่งน่ะเธอละพกเธอละพก
อืม
คือว่าอะไรพี่น้องอย่างกับว่าคือเก่า ไม่รู้สะดุ้งสะเสริมในฮอตกุ้ง ปีนี้ว่าจะพาเพิ่นไปไต้กุ้งกะ ว่าจะพาไปเบิ้งอัน วิธีเพิ่นหารายได้จากการเฮ็ดกุ้งกะไม่ได้ไปจ้าเกลือ
ยกเลย
บ่ ดม อัน
ดมที่เกณฑ์
ดมดมที่ดมน้ำกันอยู่นี่
นี่ถือว่า
อืมดมดม
คนละดมมันเนี่ย
เออเข้าใจคนละดม
อืม ได้ปลาเมื่อทอดอยู่ดอกพี่น้อง คุณปลาไอ้หยังก็ ปลาขาวน้อยกับปลาอันกันอันโจ๊กค่ะ
ที่มันเป็นตะยานที่มันไม่เป็นตะยานดอก
อืม
อืม
นี่ปลาขาว
ขาวอีกละ
เขาสิว่างสั่น
ครับ
มันแปลนเบิดจังซี่นะ
เปลี่ยนเมิด
คนนะ
<laughs>
นอกนั้นผู้ชายเบิดนะ
นี่นี่ปูปู
โอ้ยอหย่างอหย่างปลา
ปูมา
โอ้ปลานี่งามนี่นี่สองตัวละ ปลาหนังฟ้าเขาเนี่ย นักเรียน จากนั้นมักก็ไม่เคยไปจักเทื่อ อืม อืมบ่ออกมาเลย นั่นมันสิป่ากำลังไปดักอยู่เนาะ
อืม
นั่นนั่นอหย่างอหย่าง
ปู
ปูปูแอนปลา <laughs> โอ้งามนี่ ปลาคุณนายนี่
ตอนนี้มันดึกบุ่มบุ่มยุบอยู่เลย
ปลาตีเพิ่นมาตีเบ็ดพี่น้องอยากร้องตีนี่จะจำตีว่าเป็นนี่นะค่ะเบ็ดฝรั่งหน้าบอกก็มาเล่นนะแต่บอกกล้าไปเล่น
บ่ร้อง
ยกเลย
ต้องเทียบ่มีเงินมาก็ยังโทรไปยืมน้ำมันนัดอยู่ดิ
อืม
ครับ
อืม
ก็ให้อยู่ดิมันก็ว่าให้ ให้บ่ได้
ยกเลยยกเลย
ยกเลยพี่น้อง
มันได้ วันนี้เพิ่นได้กินเราครับมาใส่กันเนาะ
เอามาอีกแล้วค่ะ
ปู
ก่อน
กูอีกแล้ว
จมบ่าดิบัดนี้
ตุนล่ะ
เนี่ยไม่ละ ปูปู
มันได้มาเบิ่งเนี่ยบ่ได้หยังอยู่เนี่ย กินแมงก็บ่อิ่ม
<laughs>
มานานหรือยังคะ
ได้
ฮะ
สู่ซิดเบ็ดบ่ได้นั่นนี่นะ
พอกิน
ยกดูได้ดูว่าเถอะคำละที่นี่
ไม่หยังกว่าคือใส่หอดเป็นตากว่าด้านเด็กบ่แม่ตา
นี่ตะปากกระจกค่ะ โอ้กุ้งตัวใหญ่งามนี่เนี่ย ได้กุ้งมาเนี่ยคำมาน่ะพี่น้อง
อ่า
โอ้ยสัมภาระเราดุน แล้วมีน้ำน้ำน้ำไหลที่เขามาติดประกบกันมาได้อืม
ถ้าสิดักเอาแบบเวลาบอนบอนบัวสั่นเพิ่นกับบ่บอนเป็นเทื่อ
เนี่ยยัง
อืม
มันย้อนอันนั้นเขาได้พอแล้วดิ
ทีนี้น้ำมันไหลสาดิ เพิ่นถมท่อนึงบ่
มันไหลออกมันสะออกหมดเลยดิ
บ้า
อืมโหไปเลย
เป็นบ่ เพิ่นถมแต่ว่ามันออกเหมือนที่เนาะแม่เนาะ
อืมนี่
อืมกุ้งเถอะ
อืม
เฉพาะเพิ่นได้กุ้งกระรอกกระเดือกดู นี่จะกุ้ง โอ้ยตาน้อยบ่แม่นเป็นกุ้ง
โอ๊ยไว้โดนๆก็บ่ได้ ยกยก
บ้อนบ้อนบ้อน
ฮอดบ่
หอดบ่หอดบ่
มันฮอดก็วิ่งไม่
หอดบ่ อืม
บ่ฮอด
มันอยู่หอดแม่จ้ะแม่แม่
โอ้ เนี่ยก็ยก
ตัวที่แม่ยก
ผู้มาหลังผู้มาหลังพลังลายแล้วยกเอายกเอาแล้วเราจนลอยละสั้น
ไป นี่
หลาละบัดนี้
<laughs> มาได้อพี่น้องสิข้ามเขาข้ามเขาละ
หลาแล้วเด้อค่ะ หาปลากันค่ะ
ว่าป่าสิถือย้ำไหนมันก็ยังบ่ลงจากเทืออยู่ค่ะหมากับหมาบาทเทือละบาทละบาทสองบาทค่ะ ยกอีกจากเบิดก็คอยสิพาพี่น้องกลับเนาะค่ะหาเบิ่งว่าเขาสิได้บ่พี่น้อง
เอาครับ
มาเลยพี่น้อง ต้องใส่แรงนมทวงทางโตแทนน้ำใส่ตะคอไหลมันจะขึ้นอันอย่างก็ อุ๊ยโอ้ย
หนูเมื่อยค่ะ
บลาบบลาบบลาบไปเสีย ปึ๊บมาแม่นอันอย่างก็ มาเร็วปลาคอไงปลาดูเขาคนละสองตัวแล้วเขามือรถนะแม่
โอ้ เว้าแล้วเรื่องเขาดูเว้าให้ฟังคน
ที่ได้ปลาคอซะ มาเก่งจะเกลือนี้กับไข่ ปลาคอกับปลาเขา ปลาคอมันจะยุดจังไหนหรือว่ามันรู้จากวิธีป้องกันสมัยใหม่ล่ะ
โอ้ยปลาบ่อนก็ยังนี่
เลย
ปลาบ้อนดีเนาะแม่เนาะ
ปลาบ่อนดีหังว่าถือสะดุ้ง
ปลาบ่หลงปลาขึ้น ดู
ปลามันบ่ลองนะมันว่อนอยู่กับทีนะ
เอามาตึกสะ ปลาเอามาตึกสะดุ้งปูดีกว่าเนี่ย
มาตึกมือนั่นมาตึกสะดุ้งบักหอย มือเจ้าสวน
<laughs> มาตึกสะดุ้งบอกหอยพี่น้อง
มือข่อยเหมือน มา มืออื่นนะ เออ เจอกันนะ
ปุ่นมายังเมื่อคืนละ
มาเนี่ยมือแรง เออไปเทียบปลา
โอ้มันกุ้งดูปุ่นน่ะ
ปลาลงน่ะ ค่าน้ำลงฝนก็ตก
อืม
น้ำมันก็ลงอะไรนี่มันบกแล้ว
อืม
ดูว่าปลาน่ะแม่หรือว่าไปซีดอยู่หันเนี่ย
ค่าป่าลง ปลาบอนอยู่ดิ
นี่ พอเพิ่นได้กุ้งปุ่นน่ะมึงดู
เริ่ม เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วพี่น้อง
เริ่มมืดเริ่มค่ำละอันสาวเสริมก็ไม่อยากกลับบ้านค่ะในหูดำกับสวนกลับเลยล่ะแต่ว่าสาวเสริมกับมวนเนาะค่ะอยู่เป็นหมู่แม่แล้วอีกจึงบืดหนึ่งก่อนให้หลานเรามาหับพอดีล่ะ
นอน
<laughs>
เจ้าสัตว์ยายพรเจ้าสัตว์มานำน้ำมืออื่นน่ะ
นอน ฮะ
เออ เพราะว่าย่านฝนตกก็เลยบ่เอาไว้ หันเอาไว้ย่านมันเสีย
มีแต่กุ้งในก้อยกุ้งคักๆ
ไม่เห็นนะครับพี่น้องมืดแล้วนะครับ
มาตอนเช้ามันละก้อนน่ะ
เก่งอีหลีดิเนี่ยเราเนาะ เออคำมาดิกุ้งเด้อค่ะคุณน่ะ ดู
ไปครับไปเถอะครับ ไม่เห็นหุงนะไปครับ
อีกสองเดืออีกสองเดือ
ไป
กลับบ้านกันนะพี่น้องป่าเขาก็ได้เหมือทอดหนึ่งค่ะความมักความชอบเนาะค่ะได้บ่ได้กับหมาคือแม่เรานี่ล่ะมันจะมีสามสี่คนดอกค่ะเก่ง <laughs> ไปพี่น้องไปกลับบ้านมาเนี่ยค่ะ
นี่ครับ
พี่น้อง ป่าเขาค่ะ ป่าสะดุ้งเขา บู มึงดูปลาบูมือเนี่ยตัวหนึ่งนะเธอเนาะ
เนี่ย
พอกันอยู่ด้วยเหรอเธอ อันนี้จะจะปล่อยนี่ อันนี้จะไปปล่อย ตายมาละอันนี้จะไปทอดนะค่ะ ส่วนตัวนี้จะไปทอด
ถือเลย
เอานี่มาไว้พี่กันอันนี้ซอสเด็ดสิปลาบูหลายนะค่ะซุมื้อนี้น่ะ
สวัสดี
แต่ว่าปลาบูก็กินเฉพาะคนดอกบางคนก็บ่กินปลาบู อุ๊ย เนี่ย เอาไอ้พี่น้องเบิ้งอันที่เขาตากเขากูแล้วไปเนี่ยเธอ เขาเสริมตากไว้ตลอดเนี่ยค่ะบ่แม่นเอามาละมาถิ่มเด้อพี่น้อง ปลากระจกเนี่ยตากไว้ตลอดเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ทอดจักเทื่อถ้าสิมาทอดยามใดก็ลืมเนาะค่ะ นี่ล่ะความมวลค่ะ ได้สนิทกับถือว่ามีแหงใจแล้วเนี่ยเนาะเธอเนาะ
งานครับ
ปลากระงามอยู่ดอกค่ะ เอาไว้เพดีๆแล้วก็จะไว้ทอดเนาะค่ะ ส่วนปลาบูนี่ก็สองตัวแล้วก็ปลานี่อีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะค่ะมวลมวลน้ำกันเนาะพี่น้องมือกับพาไปยกสะดุ้งค่ะมาแน่บ่มาแน่ล่ะเนาะค่ะเขากับบ่เดาทางบ่ได้ก็ไปแล้วก็เอาลงให้พี่น้องได้รับชมค่ะมื้อใดมานก็คือสิมานอยู่เนาะพี่น้อง
ครับ
มือบ่มานเนาะก็นี่ล่ะไปมวลมวลน้ำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านสวัสดีครับ
ก็เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ